สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงการเงินของคนลัคนาราศีเมถุน หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายราศีแล้วนะคะ เป็นคำทำนายในภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าต้องการคำพยากรณ์ที่เฉพาะเจาะจง ก็ต้องดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ดวงการเงินของคนราศีเมถุนในช่วงไตรมาสที่สองก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนา หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีมีน กลับไปประจำตำแหน่งในบ้านเดิมของตัวเองในภพกัมมะแล้ว ก็ทำให้คนราศีเมถุนมีโชคลาภความสำเร็จมากขึ้น มีโอกาสที่ดีมากขึ้น ในด้านการงานโชคลาภและผู้อุปถัมภ์จัดว่าค่อนข้างจะดีมากทีเดียว แต่ในด้านการเงินก็ยังคงอยู่ในช่วงรับซ้ายจ่ายขวากันอยู่นะคะ แต่ก็มีโอกาสที่ดีมากทางการงานการเงินในเดือนพฤษภาเข้ามา ช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วการเงินของคนราศีเมถุนก็จะดีขึ้นมาก มีโอกาสที่ดีทางการเงินวิ่งเข้ามามากขึ้น มีความลื่นไหลคล่องตัวมากขึ้น มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้แน่นอนค่ะ หลังจากดาวพฤหัสย้ายกลับเข้าบ้านเดิมของตัวเองในภพกัมมะได้ตำแหน่งเกษตรในวันที่ แปด เมษายนแล้ว ก็ทำให้คนราศีเมถุนมีโอกาสที่ดีทางการงานวิ่งเข้ามาหาคุณมากขึ้น ด้านผู้อุปถัมภ์ก็ดี มีคนช่วยแนะนำช่องทาง มีคนให้โอกาส มีคนแนะนำโอกาสดีๆทางการงาน การเงิน แล้วก็การลงทุนมาให้ คนที่กำลังเรียนอยู่ก็มีโอกาสที่ดีทางการศึกษา คนที่อยู่ในวัยทำงานก็มีโอกาสสร้างความเติบโตก้าวหน้าจากความรู้ความสามารถที่มีอยู่ จัดเป็นปีที่มีโอกาสให้คุณได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ ด้านการงานทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริมแล้วก็ลาภลอยก็ดีหมดนะคะ เป็นช่วงที่จะมีโชคลาภความสำเร็จดีทีเดียว แล้วก็ยังมีโอกาสจับเสือมือเปล่าอีกด้วย ปี หกห้า นี้การเยี่ยมเยือนญาติมิตรขอคำแนะนำขอความรู้ จะช่วยสร้างโอกาสที่ดีทางการงานการเงิน และช่วยสร้างความเติบโตก้าวหน้าในสายอาชีพให้ได้เป็นอย่างดี บวกกับราหูที่อยู่ในภพลาภะ ก็ทำให้ปีนี้มีครบหมด ทั้งโชค โอกาส และความสามารถ คนราศีเมถุนเฮงๆปังๆกว่าปีที่แล้วเยอะเลยล่ะค่ะ เดือนเมษายนเป็นเดือนที่โชคลาภและผู้อุปถัมภ์ดีมากตลอดทั้งเดือน การเงินมีความลื่นไหลคล่องตัวดี แต่ก็เป็นเดือนที่หาง่ายใช้คล่องดีทีเดียวเหมือนกัน เป็นเดือนที่ญาติพี่น้องให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือดี คนใกล้ชิดจะแนะนำโอกาสแนะนำโชคลาภดีๆมาให้ มีโอกาสที่ดีในการลงทุนเริ่มต้นงานใหม่โครงการใหม่ คนค้าขายคนที่มีหุ้นส่วน ช่วงนี้รายได้ดีซื้อง่ายขายคล่องดีทีเดียวละค่ะ ช่วงก่อนสงกรานต์การงานการเงินการลงทุนดีมาก มีโอกาสให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ด้านรายจ่ายอาจจะเยอะอยู่บ้าง แต่รายได้ก็ดีคุ้มค่าเหนื่อย ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ และการตัดสินใจ ระวังความมั่นใจที่มากจนเกินไปจะทำให้ประเมินสถานการณ์ผิดพลาดได้ และก็อย่ารีบร้อนตัดสินใจโดยที่ยังไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบก่อน ขอให้งดหัวร้อนปากไวใจเร็ว จะขัดลาภ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาได้ ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษาจัดเป็นช่วงที่ดวงดีที่สุดของเดือนนะคะ เป็นช่วงที่ดวงการงานการเงินโชคลาภดีมาก มีครบทั้งโชคด้านการงานผู้ประถามและลาภลอย การงานมีความราบรื่นคล่องตัว มีโอกาสลุ้นโชคใหญ่ แต่รายจ่ายก็อาจจะเยอะอยู่บ้าง และช่วงอาทิตย์สุดท้ายนี้ก็มีดวงเพื่อนพาจนอยู่ด้วย ขอให้ระวังความไว้เนื้อเชื่อใจที่มากจนเกินไป จะร่วมหุ้นลงทุนกับใครก็ขอให้รอบคอบให้มาก ขอให้ระวังการเงินรั่วไหลประเภทตรงข้าม ในเดือนพฤษภาคม ด้านการงานการเงินจัดว่าดีมาก รายได้ดีทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริม เป็นช่วงที่มีโชคลาภความสำเร็จดี มีโอกาสได้งานใหญ่โครงการใหญ่ หรือสัญญาระยะยาว มีโอกาสลุ้นเงินก้อน เดือนพฤษภานี้นอกจากจะมีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาสแล้ว ก็มาจากความขยันหมั่นเพียร ความกระตือรือร้น และความสามัคคีร่วมมือร่วมใจของคนรอบข้างด้วย ในด้านรายจ่าย เดือนพฤษภาก็ยังมีลักษณะเหมือนเดือนเมษานะคะ ก็คือยังมีลักษณะหาง่ายใช้คล่องอยู่เหมือนเดิม ในเดือนพฤษภานี้มงคลอยู่ที่ปาก พูดดีมีโชคลาภ คนที่สร้างรายได้จากคำพูด ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย สื่อสาร การติดต่อประสานงานพูดคุยเจรจา จัดว่าดีมากตลอดทั้งเดือน แต่ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูด ถึงแม้ว่าเดือนพฤษภามงคลจะอยู่ที่ปาก แต่ถ้าพูดไม่คิดก็จะขัดโชคขัดลาภ แล้วก็อาจจะทำให้มีเรื่องใหญ่ตามมาได้ ก็ขอให้ใจเย็นรอบคอบเข้าไว้ งดใช้อารมณ์ งดหัวร้อน ปากไว อย่าด่วนตัดสินใจจะช่วยให้การงานที่คล่องตัวอยู่แล้ว ราบรื่นมากยิ่งขึ้น คนที่ทำงานองค์กรก็พยายามอย่ามีปัญหากับเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา แล้วชีวิตก็จะง่ายขึ้นเยอะค่ะ เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ คนที่มีลูกน้องก็คอยดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารด้วย ระวังการงานจะผิดพลาด เดี๋ยวจะเกิดปัญหาไม่คาดคิดตามมาได้ ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ขอให้ระวังเสียเงินเพราะความเครียด ความวิตกกังวล และความมั่นใจที่มากจนเกินพอดี ระวังจะเสียเงินเพราะความใจดีใจอ่อน ระวังการเงินรั่วไหลเพราะเพศตรงข้าม ระวังในเรื่องของการลงทุน ระวังจะมีคนมาชวนไปลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดูดีเกินจริง ออกแนวแชร์ลูกโซ่ หรือทำเรื่องที่ล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรม ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบกันให้มากด้วย ในเดือนมิถุนายน ด้านโชคลาภความสำเร็จจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ อยากได้คนช่วยก็มีคนช่วย อยากได้โชคลาภก็มีโชคลาภ การงานดีมีความยากบ้างในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่โดยรวมก็ราบรื่นคล่องตัวดี ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือดี ด้านการลงทุนและลาภลอยก็ดูดีมาก เพียงแต่ก็ยังคงต้องหมุนเงินหนักอยู่นะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะที่จรเข้ามาอยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งประร่วมกับราหูและดาวมฤตยู ก็อาจจะทำให้คุณมีความมั่นอกมั่นใจในความคิดความต้องการของตัวเองมากขึ้นและยังทำให้คุณอาจจะอยากเสี่ยงโชคมากขึ้นอีกด้วย ในเดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ อย่าตัดสินใจในเรื่องของการงานการเงินโดยที่ไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบก่อน ขอให้ยึดเหตุผลและความจริงเป็นหลัก ขอให้ระวังในเรื่องของความโลภความหลง และก็ระวังในเรื่องของความมั่นใจที่มากจนเกินไป และความเชื่อใจที่มากจนเกินพอดี ระวังจะคิดมากวิตกกังวล แล้วประเมินสถานการณ์ผิดพลาดได้ และขอให้ระวังจะเสียเงินเพราะความเสน่หาไว้ด้วย ช่วงสามเดือนของไตรมาสที่สองก็คือเมษาพฤษภามิถุนาอาจจะไม่ใช่ช่วงที่ง่ายเท่าไหร่นะคะ มีความยากมีความท้าทายหลายอย่าง แต่รายได้ที่ยังคงไหลเข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ จัดเป็นกำลังใจชั้นดีเลยทีเดียว ช่วงครึ่งปีหลังการงานการเงินดีขึ้นเยอะมาก รายได้ดี เงินไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ การงานราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น มีโอกาสให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์มากขึ้น อาจจะมีความยากมีความท้าทายบ้าง แต่กระเป๋าเงินที่ตุงขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้สบายอกสบายใจได้มากขึ้น ส่วนรายละเอียดเอาไว้ค่อยว่ากันหลังจากดาวมฤตยูย้ายราศีในเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอให้สุขกายสบายใจทำมาค้าขึ้น เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ